มาเปิดประเด็นค่ะ ถึงเวลาเอาจริงสักที ดีอีเอส จัดการคนปล่อยเฟคนิววัคซีนชุดใหญ่ พบหนึ่งในนั้นคือนักข่าวของสำนักข่าวชื่อดังค่ะ จากกรณีที่มีการปั่นกระแสสร้างเฟคนิวออกมาโจมตีการทำงานของรัฐบาลรวมถึงการสร้างกระแสข่าวลือค่ะ เพื่อมุ่งทำร้ายโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ และยังมีการบิดเบือนข้อมูลโจมตีวัคซีนที่รัฐบาลได้นำมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชน จนทำให้ประชาชนไม่กล้าที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีน เพราะเกรงว่าจะเกิดผลข้างเคียงต่างๆที่เป็นอันตราย ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในวงกว้างค่ะ ล่าสุดวันนี้ 24 พฤษภาคม ทางด้านของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า ดีอีเอส และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มอบหมายให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ รองผบ.ตร.ผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ PCT และพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถผู้บังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หัวหน้าชุดบังคับบัญชาฝ่ายประสานงานกับกระทรวงดิจิทัล เข้าร่วมแถลงข่าวการดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสนอข่าวอันไม่เป็นความจริงบิดเบือน ทางด้านของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี ดีอีเอส กล่าวว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีได้กระทำการโพสต์เสนอข่าวอันไม่เป็นความจริงทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือบิดเบือนข่าวสารสร้างความเข้าใจผิดส่งผลให้เกิดความเสียหายสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนและสังคมในวงกว้างตลอดจนกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศดังนั้นจึงได้มีการร่วมมือกันระหว่างกระทรวงดิจิทัลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งดำเนินการตรวจสอบการกระทำความผิดและดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับการเสนอข่าวอันไม่เป็นความจริงบิดเบือนข่าวสารสถานการณ์ฉุกเฉินตามพรบคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 และพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการตามหมายค้นเป้าหมายและติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้แล้ว 18 ราย แบ่งเป็นมีการดำเนินคดี 6 ราย และปฏิบัติการโดยอาศัยอำนาจตามข้อกำหนดฉบับที่ 1 ข้อ 6 ซึ่งออกตามความในมาตรา 9 แห่งพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ.
2548 จำนวน 12 รายสำหรับผู้กระทำความผิดที่อยู่ในกระบวนการดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์และพรกฉุกเฉินกระจายอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยา โดยมีข้อมูลได้รับการตรวจสอบยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วว่าข้อความโพสต์ทั้ง 6 รายเป็นข่าวปลอม ประกอบด้วย 1. ผู้ใช้ Facebook สาวสกล โพสต์ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่วัดสังฆทานจำนวน 300 ราย 2. ผู้ใช้ Facebook สแตนลีย์โพสต์ว่าสบคประกาศเคอร์ฟิวเวลา 23 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาพื้นที่สีแดง 18 จังหวัด 3. ผู้ใช้ Facebook จิ๊บโพสต์ว่าเคอร์ฟิวทั่วประเทศห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 4 เริ่มวันที่ 23 เมษายน 64 นี้ 4. ผู้ใช้ Facebook กะทิโพสต์ว่าพบผลข้างเคียงรุนแรงเลือดออกในสมองหลังจากฉีดวัคซีนชิโนแวค และรายที่ 5 ผู้ใช้ Twitter TUYKAL และรายที่ 6 ผู้ใช้ Twitter Facebook วาดฝัน โพสต์ว่า พยาบาลโรงพยาบาลหนองม่วงแพ้วัคซีนครับ โดยจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้โพสต์ข้อความทั้ง 6 รายข้างต้น ซึ่งเป็นการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 มาตรา 14 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 มาตรา 9 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้ยังได้ปฏิบัติการโดยอาศัยอำนาจตามข้อกำหนดฉบับที่ 1 ข้อ 6 ซึ่งออกตามความในมาตรา 9 แห่งพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 อีก 12 จุด พบตัวผู้กระทำผิดอีก 12 รายประกอบด้วย 1. ผู้ใช้ Facebook ธนาพล 2. ผู้ใช้ Facebook อ้อม 3. ผู้ใช้ Facebook ทันชนก และ 4 ผู้ใช้ Facebook แบงค์ โดยทั้ง 4 รายนี้ได้โพสต์ว่าสาธารณสุขประกาศฉุกเฉินระวัง 35 พื้นที่สีแดงเสี่ยงโควิด -19 ซึ่งทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแจ้งว่าเป็นข่าวปลอม และยังมีผู้ใช้ Twitter อีกหลายรายค่ะ
นะครับ ถ้าเราพบว่ามีข้อความที่เป็นเท็จนะครับ เป็น fake news ที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชน หรือว่าทำให้บ้านเมืองเสียหายทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ ทางกระทรวงและทางเจ้าที่ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานและแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ผู้ที่แชร์ทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับบ้านเมืองจะเสียหายครับ ข่าวปลอมวันนี้สร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนในทุกวงการไปทั่วแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบังคับใช้กฎหมายเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อยากจะ แถลงข่าวสั้นๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องจากเรื่อง fake news ก็คือ พอเรามีการให้ใช้โซเชียลมีเดียในระบบอินเทอร์เน็ตกันอย่างกว้าง